สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่เขาสามมุขนะคะ ที่มีลิงเยอะมาก เราก็จะไปตามหาลิงกันเลย ไป เข้าอุโมงค์ก่อนเลย ดูซิว่าจะมีลิงหรือเปล่าเมื่อกี้ ขับรถผ่านเห็นแวบๆนะคะลิง อ๊ะ มันเห็นแวบๆนะ นั่นไงเจอแล้ว <laughs> ลิง อันนี้คือมันเชื่องเชื่องนะคะ มันก็ไม่ได้สนใจใครหรอก ไปดูลิงกัน นี่ น่ารักมากเลย ที่นี่นะคะก็คือลิงมันแบบ น่ารักค่ะทุกคน เพิ่งเคยเจอน่ารักแบบนี้ แต่ถ้าลิงที่น้องชะเอมเคยเจอมาก่อนคือแบบมันดุมากเลยค่ะ มันขู่คนนะคะ นี่ เกาะกันเป็นสามตัวเลย ว้าว น่ารักอ่ะ ชะเอมก็เดินลงมาต่อเลยค่ะ เราจะไปตรงที่เห็ดนะคะ นี่ค่ะ เห็ด เดินลงมาเดินลงมากว่าจะถึง <laughs> ชะเอมคิดว่ามันเป็นเห็ดนะคะ มีคนออกกำลังกายเยอะมากเลย นี่ นั่งเป็นสาวเกาหลีเลย <laughs> มีลิงขึ้นไปบนเสา ดังเขย่าด้วยค่ะเมื่อกี้ มีน้องลิงอีกตัวหนึ่ง ไม่ใช่อีกตัวแล้วค่ะ สามตัวแล้วค่ะ <laughs> ก็จะมีคนถ่ายรูปที่นี่เยอะมากเพราะสวยมากเลยค่ะ นี่ คุ้นๆนะ ดูจากท่านั่งของน้องลิงแล้วนะคะ เหมือนหมาน้องชะเอมมากเลยค่ะ <laughs> นี่ สวยไหมคะ ใหญ่มากๆ เรากลับกันดีกว่าค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่หาดบางแสนนะคะ ตามมาเลยตามมา <laughs> เต้นระหว่างรอ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ